วู้กรอบมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Pameaw แจกอาชีพ คิดไม่ออกให้บอก Pameaw นะคะ กับอาชีพแม่ค้าขายข้าวแกง แม่ค้าตลาดนัด ไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้ Pameaw เอาอะไรมาแจกนะคะ ไปในครัวกับ Pameaw เลยค่ะ
วันนี้ Pameaw มาชวนทำปีกไก่ทอดค่ะ เมนูนี้เหมาะมากๆกับทำขายหน้าโรงเรียนหรือว่าตลาดนัดค่ะ กับคนที่ยังทำอาหารไม่เก่งนะคะ หรือว่ากำลังเริ่มหัดทำค่ะ ใครกำลังเริ่มหัดทำของขายนะคะ รับประกันเลยค่ะว่าเมนูนี้นะคะ นักเรียนหรือเด็กๆชอบแน่นอนค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ปีกไก่ที่สวีเดนจะแตกต่างกับบ้านเรานะคะ เขาจะตัดปลายปีกออกค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ปีกไก่ที่นี่นะคะ Pameaw ก็จะเปิดน้ำและก็ล้างไก่นะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ให้ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพราะจะช่วยให้ไก่ไม่เหม็นคาวนะคะ เป็นการรีดเลือดไก่ออกมาค่ะ ใช้มือนะคะ ถูตามชิ้นเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ขยำขยำแบบนี้แล้วล้างน้ำทิ้ง สองถึงสาม น้ำนะคะ จนไม่ให้มีเลือดไก่ตกค้างค่ะ เมื่อน้ำเป็นสีขาวไม่มีเลือดไก่แล้วนะคะ เราก็นำชิ้นไก่มาพักสะเด็ดน้ำไว้ในกระชอนค่ะ
เราให้ไก่สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ
จากนั้นใช้กระดาษนะคะที่ใช้สำหรับในครัวนะคะ มาซับและกดเบาๆค่ะ เพื่อเป็นการซับน้ำออกจากชิ้นไก่ค่ะ ซับให้ทั่วนะคะ แบบนี้ค่ะ นำปีกไก่ไปใส่ในชามนะคะ จากนั้นก็ใช้ส้อมนะคะ จิ้มเบาๆนะคะ ให้ทั่วปีกไก่เลยค่ะ ส่วนผสมหมักปีกไก่พริกไทยรากผักชีและผงกระเทียมค่ะ รากผักชีล้างทำความสะอาดให้ดี แล้วนำมาหั่นแบบนี้นะคะ พักรากผักชีไว้ค่ะ แล้วเราไปตำพริกไทยก่อนนะคะ เมื่อตำพริกไทยละเอียดแล้วเราใส่รากผักชีลงไปตำต่อเลยค่ะ ตำจนรากผักชีละเอียดเข้าเป็นเนื้อเดียวกับพริกไทยเลยนะคะ เราก็จะได้พริกไทยและรากผักชีนะคะ พักไว้ค่ะ ตามด้วยเกลือ ผงกระเทียม น้ำตาลทรายแดง และน้ำมันหอยพร้อมซอสปรุงรสค่ะ ไปหมักกันเลยค่ะ นำรากผักชีและพริกไทยที่ตำไว้นะคะ และก็ผงกระเทียมมาใส่เลยค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ จากนั้นก็ตามต่อด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ตอนทอดนะคะ จากนั้นก็มาทำการคลุกเคล้านะคะ ได้เลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนเกลือและก็น้ำตาลละลายดีค่ะ
ขั้นตอนนี้ใส่ชูรสหรือผงนัวได้เลยนะคะ แต่ Pameaw ไม่ได้กินนะคะ เลยไม่ใส่ค่ะ
เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ก็ตามต่อด้วยซอสปรุงรสเลยค่ะ จากนั้นก็ขยำเล็กน้อยนะคะ แล้วตามต่อด้วย ซอสน้ำมันหอยค่ะ ทำการนวดและคลุกเคล้าไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ขั้นตอนนี้จนให้น้ำซอสซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ แล้วนำไก่ไปพักในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าทำขาย Pameaw แนะนำให้พักในตู้เย็นไว้หนึ่งคืนเลยนะคะ โดยเอาแผ่นพลาสติกมาแรปปิดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ ส่วน Pameaw หมักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะเราทำทอดกินกันในครอบครัวค่ะ ไปเตรียมแป้งเพื่อคลุกทอดกันนะคะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ ตามอัตราส่วนที่ Pameaw ใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ปีกไก่ที่หมักไว้พร้อมจะทอดแล้วค่ะ ส่วนนี้เป็นแป้งคลุกทอดนะคะ เป็นแป้งทอดกรอบและก็แป้งข้าวเจ้าผสมกันค่ะ แป้งเรามีสองส่วนนะคะ อีกส่วนเป็นแป้งชุบทอดนะคะ ที่ผสมน้ำค่ะ อันนี้ใช้แป้งทอดกรอบอย่างเดียวนะคะ ผสมกับน้ำเย็นจัดลอยน้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะ ใช้น้ำเย็นจัดมาผสมในแป้ง ยิ่งทำให้แป้งเพิ่มความกรอบอยู่ได้นานด้วยนะคะ นำแป้งมากวนก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดค่ะ เราก็จะทำการกวนนะคะ จนแป้งละลายดีนะคะ ไม่ให้มีเม็ดแป้งนะคะ ให้แป้งเป็นเนื้อเนียนนะคะ อันนี้เราต้องสังเกตนะคะ เมื่อเรากวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อแป้งเนียนละเอียด และก็ไม่มีเม็ดแป้งเหลืออยู่เลยนะคะ และความเข้มข้นก็เหมือนกับนมข้นหวานค่ะ ขั้นตอนผสมแป้งเราจะใช้มือของเราหรือว่าใช้ตะกร้อแบบนี้ก็ได้นะคะ ขั้นตอนแป้งชุบทอดก็เสร็จแล้วนะคะ ไปเตรียมปีกไก่คลุกในแป้งทอดกรอบเลยค่ะ จากนั้นก็นำปีกไก่ไปชุบในแป้งส่วนที่เราผสมไว้ค่ะ นำปีกไก่ไปทอดกันได้เลยนะคะ ไฟเปิดเป็นไฟกลางนะคะ น้ำมันใช้ค่อนข้างเยอะให้ท่วมปีกไก่นะคะ ทอดไปสักเจ็ดนาทีแล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ การทอดใช้เวลาทอดทั้งหมด สิบห้า นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับไฟของบ้านใครบ้านมันนะคะ ต้องเช็คกันด้วยค่ะ แต่ที่เขาทำขายเขาผสมสีส้มลงไปในแป้งนะคะ จะทำให้สีไก่ที่เขาทำขายออกเป็นสีส้มๆนะคะ ใครจะใส่ก็ได้นะคะ ที่ทำขายค่ะ แต่ Pameaw ทำกินเอง Pameaw ไม่ใส่สีนะคะ เราก็ได้ไก่ทอดพร้อมที่จะทำขายหรือพร้อมทานเองที่บ้านแล้วค่ะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ใช้ทานคู่กับซอสพริก หรือว่าซอสไก่ทอดแบบนี้ก็ได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไก่ทอดนะคะ จะทำขายหน้าโรงเรียนหรือว่าทำขายตลาดนัด เมนูนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยาก ทำได้ง่ายๆ สำหรับมือใหม่แม่ค้าหัดขายค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับเมนูไก่ทอดของ Pameaw ลองเอาไปฝึกทำกันดูค่ะ ทำครั้งแรกไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งท้อนะคะ ฝึกทำเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ทำได้เองค่ะ
ความกรอบนะคะ
สำหรับคลิปนี้ Pameaw ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของ Pameaw นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ